เฮ้ย เฮ้ย อย่าพูด
อันนี้อย่าร้องเพลงตกใจหมดกระถู ผีเด็กมา ร้องอะไรผีเด็กมา ฮะ
AFK แล้วหมาเข้ามาเดี๋ยวหา ต้องร้องเพลง ชิวจัด โอ้
บะ บะ
ร้องเพลงชิวเกิน เออ